ดูลายด้วยดูลายด้วย
คมขืนขนาด เฉีย
นะครับหิน เดี๋ยวจาเปิ้ลนะครับไม่ใช่จาวิทนะครับจะปีนหินให้ดู
ถึงร่องแล้วพี่
เดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ ตามพี่มาเลยน้อง ปึ๊บเรียบร้อยอยู่ในเฟรม ปิดสวิตช์กุญแจก่อนฮะ ต้องค่อยๆ ไหวป่ะ พักก่อนไหม พักก่อนพักก่อน เดี๋ยวต่อเลย เอามาตั้งนี้ไหมตั้งลำตรงนี้ป่ะ อ่ะ แต่ว่ามันคาหินนะต้อง ต้องดูดีๆหินใต้ท้องอ่ะ งั้นก็ส่งไปหน้าก่อนส่งไปตรงๆก่อน ระวังล้มระวังล้มอีกเมื่อกี้มันล้มเพราะว่าหินใต้ท้องอะไร มาอีกนิดนึงมาอีกนิดนึง แจ๋ว ชนไว้ก่อนอ่าพักก่อน เป็นไงฮะ
โอ ทู โอ ทู
<laughs> หันหน้ามาหน่อยฮะ